สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนครับพี่น้องนี่เบิ่งข้างหลังทุเรียนนะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาฉีดฮอร์โมนอาหารเสริมทางใบครับพี่น้อง ว่าฉีดจักมือเทื่อนึงครับฉีดทุกอาทิตย์เดี๋ยวมื้อนี้ผสมฉีดให้เบิ่งนะครับ ข้างหลังนี่เป็นทุเรียนครับทุเรียนใน สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับพี่น้อง สามปี สามปีสิเข้าเดือนที่เจ็ดครับสามปีเจ็ดเดือนครับ ฉีดทุกอาทิตย์ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามที่เป็นกำลังใจให้เป็นคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้ เกี่ยวกับ เทคนิคการปลูกทุเรียนนี่แหละครับพี่น้องก็สิหามาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งประสบการณ์ แชร์หลายๆสวนก็ให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งครับ ว่า ปลูกทุเรียนมันก็สิมีหลายแปลงครับเป็นดินทรายก็มีครับ เป็นดินหยังเป็นดินทรายดินเหนียวดินลูกรังก็มีครับสิพยายามหามาให้พี่น้องเบิ่งว่าดินทรายปลูกได้บ่ดินเหนียวปลูกได้บ่ดินลูกรังปลูกได้บ่ครับ มันสามารถปลูกได้ทุกดินครับเพียงแต่ว่า เฮาสิดูแลมันจังใดสินะพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอบคุณที่ ทุก เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ ก็สิพยายามหา แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเมืองสำหรับทุเรียนมือใหม่นะพี่น้อง ปลูกได้ทุกคนนะพี่น้องกะ ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นกำลังใจให้ พี่น้องทุกๆคนที่ ปลูกทุเรียนครับขอให้ประสบความสำเร็จ เรื่องแรกกันปลูกทุเรียนเฮายังบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องราคาเด้อพี่น้อง เฮาปลูกจังได๋ให้เสียมันใหญ่ให้มันสมบูรณ์นะพี่น้อง อันดับแรกครับ ให้มันใหญ่ให้มันสมบูรณ์ เฮาสิดูแลจังได๋ให้ทุเรียนใหญ่บ่ตายครับทีแรกครับ นี่ครับนอดยอดกำลังพุ่งกระฉูดเลยครับพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็สิมาฉีดอาหารเสริมทางใบก็สิมา วิธีสมวิธี ใส่นะพี่น้องว่าใส่หน่อยใส่หลายจังไดสมจังไดครับเดี๋ยวก็มาสาธิตพี่น้องเบิ่งแล้วก็พ่นใต้ใบพี่น้องเบิ่งบ่ได้อัปเดตโดนแล้วบ่ได้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องสิ ส่งไปให้พี่น้องทางไกลทางไกล หลายๆที่ครับทางเชียงใหม่ก็มี เอฟ ซี ทางสปป.ลาวก็มีครับส่งไปให้ครับพี่น้องอาหารเสริมทางใบกอแก้วนี่นะพี่น้อง อืม ทางมุกดาหาร กาฬสินธุ์ครับ หลายจังหวัดครับอุดรก็มีครับ ยโสธรก็มีครับหลายๆครับพี่น้องที่ สำหรับทุเรียนมือใหม่เฮาเพิ่นอยากใส่อาหารเสริมครับ มันเสริมทางใบก็ส่งไปให้ก็สิมื้อนี้ก็สิ สาธิตให้เบิ่งครับวิธีใส่ครับว่าอยู่นี่ใส่จริงบ่ใส่มาตลอดครับแต่มือปลูกครับ ตั้งแต่มือปลูกเลยครับอยู่นี่ใส่มาตลอด ตั้งแต่มือปลูกเลย เพราะว่าสีทุกเจ็ดวันครับ อาหารเสริมทางใบครับปุ๋ยก็ใส่สิเป็นเน้นเป็นอินทรีย์เป็นหลักครับอินทรีย์เนี่ยสลับเคมีนะครับ ครับ พี่น้องกะ ถ้าปลูกทุเรียนใหม่ๆก็บ่อยากให้พี่น้องไปใส่พวกเคมีก่อนให้มันได้ให้มันทุเรียนติดก่อนจัก สองสาม เดือนก็ใส่เป็นอินทรีย์ครับทางใบไปแน่ครับ ครับ เพราะว่า ทุเรียนใหม่ๆเขาปลูกนี่ มันต้องการอาหารอ่อนๆครับพี่น้องเขาสิไปให้อาหารเคมีเลยอินทรีย์เคมีเลยกัน ยังแพ้ทุเรียนอยู่ครับบางเทีกับปลายใบใหม่ครับ ระบบน้ำบ่ได้ความซุ่มบ่ได้ถ้าหายปุ๋ยไปแล้วก็ต้องรดน้ำซุ่มๆครับติดต่อกัน จัก สองสามมื้อครับติดต่อกันหดให้ซุ่มครับ เพื่อ ปุ๋ยละลายไปถือหากฝอยล่ะ ระบบหากเปียก็สิเป็นปลายใบใหม่ก็มีครับส่วนมากทุเรียนครับ เอาตรงเวลาใส่ปุ๋ยแล้วเขาต้องหดเปียกๆเลยครับปุ๋ยหยังก็สร้างครับเป็นอินทรีย์เคมีก็แล้วแต่ครับแต่สำหรับทุเรียน ใหม่ทุเรียนน้อยๆนี่ก็ เน้นเป็นอินทรีย์ครับทางใบนี่นะพี่น้องครับ ทางใบนี่ อยู่สวนนี่สีตลอดเลยครับพี่น้องทุกอาทิตย์ ทุกเจ็ดวันครับพี่น้อง ทุเรียนม้วนนี่ก็สิ สามปีเจ็ดเดือนนะพี่น้อง เจ็ดเดือน แล้วก็สิมื้อนี้ก็สิพ่นสมให้เบิ่งนะพี่น้องผลให้สมให้เบิ่ง วิธีพ่น วิธีสมนะครับส่วนมากพี่น้องส่งไปให้พี่น้องกะ ตัวนั้นมันก็มีใบไปอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันสมส่วนหลาย ส่วนหลายสีพ่นส่วนหลายเฮาสีส่วนหน่อยเฮากะ สิสมแยกให้เบิ่งครับพี่น้องว่าซองหนึ่งเฮาใส่จังใด การผสมนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไป รีวิวการใส่ การผสมให้เบิ่งครับ ครับ ให้พาไปเบิ่งครับพ่นให้เบิ่งพร้อมครับ พยายามฉีดให้ไตทองกิ่งที่สุดครับพี่น้อง สวัสดีอีกครั้งครับ ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ มื้อนี้สิมา สาธิตวิธีใส่กอแก้ว ให้เบิ่งครับนี่แหละครับ มื้อนี้บ่ได้อัปเดตโดนละตัวนี้ชุดเล็กครับ ชุดเล็กนี่ตัวนี้มียี่สิบซองตัวนี้น้ำหนึ่งลิตร ผสมน้ำยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ นี่ตัวนี้ครับจะผสมให้เบิ่งครับ ตัวนี้เป็นชุดเล็กครับชุดประหยัดแต่ชุดเป็นเครื่องหนึ่งของชุดนี้ครับพี่น้อง ประหยัดเป็นเครื่องหนึ่งของชุดนี้ ในซองนี้มันสิมียี่สิบซองครับพี่น้อง โอ้นี่กระปุกนี่มียี่สิบซอง ซองหนึ่งนี่สามารถใช้ได้น้ำร้อยลิตรแล้วพี่น้องนี่ก็เลยสิหาอาหารในเบิง นี่ นี่ นี่น้ำอยู่นี่หาปลาป๋องครับพี่น้องหาปลาป๋อง ป๋องเฮ้านี่แหละครับตวงนี่ครับ ปลาป๋องเฮ้านี่แหละตวง บางก็มา ถ้าบ่ได้สีดเบิดเทีเดียวเขาก็ต้องแยกใส่นะพี่น้อง ตัวนี้เป็นสารปรับปรุงดิน นี่ครับ ตัวนี้เป็นอะมิโนโปรตีนพืช ครับ นี่ครับ มันละลายเร็วครับ บอบอได้เขย่าได้ครับพี่น้อง ขยายเร็ว มันละลายเร็วครับ เดี๋ยวพี่ผสมให้เบิ่งครับพี่น้องเอาเติมน้ำไปจักหน่อยนึงก่อน นี่ครับชนิดน้ำ ชนิดน้ำเอาสลิงตัวที่แถมไปให้แล้วพี่น้องนี่ ดูดเอาพี่น้องดูดเอาสิบซีซีสำหรับทุเรียนหน่อยเฮ้า นี่ครับ ทุเรียนปลูกใหม่ๆครับนี่เอาสิบซีซี สำหรับทุเรียนใหญ่อยู่นี่ก็อาจจะเพิ่มเป็นสิบห้าครับเพราะว่า สิเปิดตาดอกนะครับสะสมอาหารกับเพิ่มเป็น เป็นสิบห้าซีซีพี่น้อง บ่แพ้ครับแต่ว่าตัวนี้เพื่อ มันสิเข้มข้นขึ้นจักหน่อยเพราะว่าทุเรียนมันใหญ่แหละก็สิเปิดตาดอกนำนะครับซอยสะสมอาหารถ้าทุเรียนหน่อยกับใส่ปกติครับ ใส่หลายมันกับเปลืองครับ ตัวนี้ก็เอา ปลาป๋องหนึงครับพี่น้อง สำหรับทุเรียนหน่อยเด้อ ทุเรียนปีหนึ่ง กับปลาป๋องหนึ่งครับ ทุเรียนหน่อยปีสองปีตัวนี้ สะสมอาหารกับเพิ่มเป็นป๋องเครื่องสินะครับอาจจะ เพิ่มไปนิดหน่อยครับ แต่สำหรับทุเรียนปลูกใหม่ๆก็เอาปกติครับป๋องหนึ่ง ครับป๋องหนึ่งมันสิเด็ดน้ำร้อยลิตรครับ สีดพยายามสีดให้ได้ไต่ท้องกิ่ง พี่น้อง สีดพ่นให้เบื้องถังหนึ่งพี่น้องนี่ ท้องนี้ ทุเรียนเปิดตาดอกครับพี่น้องสะสมอาหารก่อน ก็เพิ่มไปนิดหน่อย ครับ บ่เปลืองหรอกพี่น้องประหยัดครับฉีดทุกอาทิตย์ ถ้า ผู้มีเวลา อยากให้มันงามกะ กะบ่อยากให้มันขาอาหารขาดครับกะ สามารถฉีดได้ หามือข้างก็ได้ครับพี่น้อง บ่ต้องว่าอาทิตย์ละเที่ยหรอกเอาหามือก็ได้พี่น้อง เป็นพวกผักแห้งสีสี่หามือเที่ยหนึ่งพวกผักข้างใบครับ เป็นทุเรียนเนี่ยกะ มันเป็นพืชใหญ่กับใส่สีอาทิ หลายมือเนี่ยครับอาทิตย์หนึ่ง ผู้ลงคนกับสิบมือครับแล้วแต่ให้ดีดีก็อย่าให้รุดเจ็ดมือครับมันสิจะมีอาหารกินตลอดครับ ตัวนี้ก็ใส่แว่นเพื่อ ฝุ่นนะครับ ละออง เข้าสีสีไต่ทองกิ้งโอ้ไต่ไต่ไต่ส่งพุ่มนะพี่น้องมันก็เลยต้องมีฝุ่นแน่แต่ว่าบ่ต้องปิดจมูกก็ได้แล้วแต่ เป็นอินทรีย์อยู่แล้ว นี่ตัวนี้สำหรับ มันสูงนะพี่น้อง ถ้าอัน ทุเรียนหน่อยนี่ใส่แบตเตอรี่ก็ได้ครับตัวนี้มันสูงนะก็เลยสิใส่เครื่องพ่นนะครับพี่น้อง นั่นก็นักแน่ ถ้าทุเรียนน้อยๆซ้ำนี่ หมุนกล่องไว้ลูกถ้าทุเรียนน้อยๆซ้ำนี่ใส่เป็นแบตเตอรี่ก็ได้ครับพี่น้อง เออเป็นแบตเตอรี่ก็ได้ตัวนี้มันทุเรียนมันสูงนะพี่น้องได้พ่นในเบิ้ง ครับ สีไต่ท้องกิ่งโอ้อ่านไต่ไต่ใบครับพี่น้อง ไต่ใบพี่น้อง ไต่ใบ เพราะว่า ไอเปิดปากใบในมือเศร้าพี่น้องทุเรียนเปิดปากใบในมือเศร้า เลยครับพ่น ย่านพ่นพ่นใต้ใบพี่น้อง ครับพ่นใต้ใบครับ ตัวนี้อาหารเสริมตัวนี้เป็นอินทรีย์พี่น้อง พ่นในเบิร์ดขยับตัวยางครับตัวนี้พริกไทยดอกพี่น้อง พ่นใต้ใบ ครับพ่นในเบิร์ดครับ ตัวนี้มังคุดครับมังคุดกับพ่นใบมีอาหารกิน เบิ่งเอามังคุดครับใบมัน ครับ ครับพ่นใต้ใบครับผิวๆไปครับ ไม่ต้องให้เปียก เป็นละอองครับ มันซึมเร็วๆครับ พ่นหมดคุยางครับนี่ กาแฟกับพ่นเนี่ยพ่นไปเลยครับกล้วย กล้วยหอมทองกับพ่นครับพ่นเส้นนวยพี่ผิวไปนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องกับพ่นแบบนี่แหละ พ่นไต่ใบไต่หยังนี่นะครับพ่นย่ำมือเศร้าครับ ทุเรียนเปิดปากใบย่ำมือเศร้าครับแดดออกก็ได้กินเลยครับ พี่น้องก็ถามหลายๆคนอยู่ว่า พ่นผสมกันในบ่อ ตัวหนึ่งเป็นกรดตัวหนึ่งเป็นด่างพี่น้องกับยาพวกเคมียาพ่นย่ำมือแรงครับ อาหารเสริมพ่นย่ำมือเศร้าครับพี่น้อง ดีที่สุดก็คือพ่นย่ำมือเศร้าครับและก็บ่ต้องไปสมอหยังครับบ่ อยู่นี่บ่ได้ใส่พวกสารจับใบเลยพี่น้องพ่นเลยครับนี่ พ่นมาถือแดดออกมาก็ได้กินครับ บ่ต้องใส่สารจับใบครับ กับพี่น้องก็เบิ่งเอาว่าทุเรียนแปลงนี่ กับพ่นมาตั้งแต่มือปลูกเลยครับปุ๋ยก็ใส่คือหมูเพิ่นใส่แหละครับพวกอินทรีย์เนี่ยเคมีเนี่ยครับ ทุกพวกพี่น้องเฮ็ดทุเรียนก็สิใส่ปุ๋ยก็สิบ่หนีกันดอกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอยู่นี่สิเน้นเป็นอินทรีย์ครับปุ๋ย บางที ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปสองสามครั้งสองครั้งก็ยังมาใส่เคมีนะครับพี่น้องพี่น้องก็เบิ่งใบครับนี่พ่น ข้างใบครับ นี่ใบมันสิใหญ่สิงามครับ นี่ครับใบมันสิใหญ่สิงามมันสิอวดตัวเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องตัวนี้กะ ทุเรียนกำลังปีกว่าครับตัวนี้บ่ได้เข้าสองปีดอกตัวนี้มาปลูกแทน ตัวนี้มาปลูกแทนตอนนั้นมันเป็น โรคลา โรคโคนเน่าครับต้นข้างกันครับก็เลยมาปลูกแทนมันก็ใหญ่นะครับนี่ เข้าปีที่สองครับนี่แต่งกิ่งแต่ปีแรกครับตัวนี้นี่แหละ กับพ่นเมืองใบพี่น้องใบมันก็ ไงวะครับเนี่ยเมืองใบทุเรียนปีกว่าครับ ครับ ก็เคยเอา ไม่พี่น้องเบิ่งหลายๆคลิปครับเป็นดินแดงครับอยู่นี่ก็เป็นดินแดงกันครับ คลิปดินแดงกับไม่พี่น้องเบิ่งได้หลายคลิปอยู่พี่พี่น้องกับเปรียบเทียบเอาว่า ทุเรียนนี่ใส่อาหารทางใบบ่ขาดนี่ ความสมบูรณ์มันแตกต่างกันบ่ครับพี่น้องครับ ส่วนเพิ่นใส่มั่งบ่ใส่มั่งเพิ่นก็สิใส่เป็นเคมีหลายแหน่ ทางใบอยู่นี่สิใส่ ทางใบนี่ใส่บ่ขาดครับ สีดูให้บ่ผิดครับผิดไปบ่สีดครับหามือก็ได้ครับการที่ ใส่ทางใบครับพี่น้อง บ่แม่นว่า ใส่ดู ใส่ดูแห้งงามครับ บ่ใส่ดูนี่แห้งขี้ลายครับ การใส่ทางใบเลยพี่น้อง อยู่นี่ใส่ประจำครับพี่น้องบ่ขาด ตั้งแต่มือปลูกคนครับสะสมอาหารกะแห้งใส่ตลอดเลยพี่น้อง เพราะว่าส่วนแห้งสะสมอาหารครับเพราะว่า เริ่มเปิดตาดอกนะพี่น้อง เริ่มเปิดตาดอก ตาดอกก็ออก แน่แหละพี่น้องเดี๋ยวเสร็จเบิ่ง เปิดตาดอกมันก็ออกแน่ครับอากาศก็บ่เป็นใจแน่ปีนี้ครับมันตกหลายรอบครับ นี่แหละพี่น้อง มันก็เริ่มออกแน่นะครับ นี่พี่น้อง ตาดอกมัน กะกั้นน้ำไปลองนี่ ก็เบิ่งต่อไปครับว่าปีนี้อากาศมัน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนาวครับมันสิ จะสิเฮ็ดยากแน่อยู่ประจักษ์ครับพี่น้องปีนี้ เรื่อง เรื่องอื่นก็บ่ต้องไป อันนั้นครับซีเรียสมันครับทุเรียนมือใหม่ขอให้ปลูกให้มันแข็งแรงมันสมบูรณ์ครับพี่น้องอันรับแรก วันนี้ เป็นหน่วยเอาดอกนี่จังสิมาศึกษาอีกรอบนึงครับตอนนี้เฮา ปลูกใหม่ๆเฮาให้มันใหญ่ก่อนครับปีแรกสองปีแรกสามปีแรกครับดูแลให้มันได้สมบูรณ์ครับ ถ้าสมบูรณ์ได้ม้วนอื่น มันก็สิคอยตามมาครับถ้าเฮาดูแลสมบูรณ์ได้บ่ให้เป็นการทูบรักษาแมลงเพียจักจั่นนี่แหละพี่น้อง รักษาให้ได้ครับ ม้วนต่อไปมันก็สิได้ ง่ายขึ้นพี่น้อง เกษตรทฤษฎีกะ อัปเดตมาอัปเดตเกี่ยวกับฉีดหัวหมูนี่แหละครับผสมให้เบิ่งพี่น้อง ที่สั่งไป บริการก็เก็บเงินปลายทางครับพี่น้อง พี่น้องโทรสั่งได้ครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรให้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สอง แปด เก้า หนึ่งครับสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่นะครับ ใส่มาตลอดครับ ใส่แต่มือปลูกครับ ข้างใบนี่นะครับอาหารเสริมทางใบครับ ใส่ดีก็อยากให้พี่น้องใส่น้ำครับพี่น้องอาจจะลองใส่มาหลายๆยี่ห้อกะ พี่น้องกับเปรียบเทียบเอาครับพี่น้องก็ใส่มาหลายยี่ห้อ ครับบ่อยาก ให้พี่น้อง ผิดหวังนะครับพี่น้องอยู่นี่ใส่จริงสวนจริงมีมีสวนครับ บ่แม่นว่าโฆษณาขายซื้อครับใส่มาตลอดครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่ปลูกทุเรียนครับให้ ประสบความสำเร็จครับทุกคนครับ มีหยังกะจังแชทถามทั้งสองครับ โทรถามกะได้ครับแชทถามกะแค่แชทถามก็สิตอบครับอาจสิตอบช้านะครับพี่น้อง อืม มีอาการอย่างไรก็จังแชทมาถามครับปุ๋ยพวกปุ๋ยพวกทางดอกทางดินนี่นะครับพี่น้องปลูกใหม่ๆครับ ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม ช่องครับ มีโฆษณากะ ให้มีโฆษณากะพอสิได้ค่าน้ำมันไปหาพี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ถ้าช่วงนี้กะ เฮ็ด YouTube มากกะ เป็นปีแล้วครับพี่น้องกำลังได้ค่าน้ำมันครับกำลังผ่านครับ ค่าน้ำมันก็ ไปไกลเนี่ยก็สิบ่ถึงแล้วก็พี่น้องมันสิเบิดก่อน <laughs> ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ